Aber die Zeit war gut, würde ich sagen.
สำหรับคนรุ่นเก่า
Also,
อังเกลาเม
und schauen wir mal, was danach kommt.
เคิลคือความมั่นคงของเยอรมนี วัยทำงาน เมเคิลคือผู้พยุงเศรษฐกิจและตัวแทนพลังของผู้หญิง สำหรับคนรุ่นใหม่ไม่รู้จักเยอรมนีที่ไม่มีอังเกลา แมร์เคิล
Ich kann mich gar nicht mehr daran erinnern, als noch jemand anderes Bundeskanzler war. Deswegen ist für mich so die Angie eigentlich so schon immer da gewesen und deswegen ist es komisch, jetzt jemand Neues zu wählen.
ด้วยบุคลิกและนโยบายที่ประชาชนพึ่งพิงและไว้ใจได้ กับฉายาที่ชาวเยอรมันตั้งให้ว่าแม่ หลัง 26 กันยายน การเมืองเยอรมันจะเปลี่ยนไปและเดินต่อโดยไม่มีอังเกลา แมร์เคิล ขณะที่การเลือกตั้งใกล้เข้ามา ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งส่วนหนึ่งก็ยังไม่ได้ตัดสินใจแน่ชัดว่าจะเทคะแนนให้ใคร ด้วยเหตุผลที่ว่าไม่มีผู้สมัครคนใดมีศักยภาพเพียงพอ พรรคสหภาพประชาธิปไตยคริสเตียน CDU และพรรคสหภาพสังคมคริสเตียน CSU เปิดตัวทายาททางการเมืองของอังเกลา แมร์เคิล อาร์มิน ลาเชต นายกรัฐมนตรีแห่งรัฐนอร์ทไรน์และเวสต์ฟาเลน เขาเป็นที่พึ่งพาและพันธมิตรที่ดีของแมร์เคิลเสมอมา แม้จะได้แรงสนับสนุนจากแมร์เคิล แต่คะแนนนิยมของเขาลดลงในช่วงไม่กี่เดือนก่อนการเลือกตั้ง ขณะที่คะแนนของพรรคคู่แข่งอย่างสังคมประชาธิปไตย SPD ตีตื้นและขึ้นนำ ซึ่งนับเป็นครั้งแรกในรอบ 15 ปี โอลาฟ โชส ผู้แทนจากพรรค SPD ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงการคลังในรัฐบาลผสมของเมเคิล กับบทบาทนักแก้ปัญหา บุคลิกและแนวทางคล้ายเมเคิล ถือเป็นตัวเก่งชิงตำแหน่งในครั้งนี้
อันนี้ก็เป็นการเมืองที่ มันก็เรียกว่า ไม่มีพรรคไหนที่ชนะตลอดไป มันผัดกัน ไปผัดกันมานะครับ แล้วคราวนี้คนก็ค่อนข้างจะเห็นว่ามีโอกาส ที่จะพลิก นะครับ ที่จะเป็นฝั่งทาง SPD นะครับจะขึ้นมาเป็นรัฐบาลบ้าง แต่ที่แน่ๆคือต้องเป็น coalition คือต้องเป็นรัฐบาลผสมแน่นอน
การเลือกตั้งเยอรมนีมี 6 พรรค นอกจาก 2 พรรคใหญ่ ยังมีพรรคเสรีประชาธิปไตย พรรคฝ่ายซ้าย พรรคทางเลือกเพื่อเยอรมนี ชูนโยบายต่อต้านผู้อพยพ และพรรคกรีนกับนโยบายสิ่งแวดล้อม แม้ไม่ใช่พรรคที่กุมเสียงข้างมาก แต่มีบทบาทในการเจรจาจัดตั้งรัฐบาล ระบบการเมืองเยอรมันออกแบบมาให้เป็นรัฐบาลผสม จากบทเรียนในอดีตที่พบว่าการที่พรรคการเมืองหรือผู้นำเข้มแข็งเกินไปส่งผลเสีย รัฐบาลผสมจึงเป็นจุดเด่นการเมืองเยอรมันที่ต้องการสะท้อนความหลากหลายและความเห็นต่างของสังคมในรัฐสภา ผู้เชี่ยวชาญอธิบายความแตกต่างรัฐบาลผสมของไทยและเยอรมัน
คือของไทยเนี่ยรัฐบาลผสม นะครับคือพูดแล้วก็พูดจบ การผสมกันคือตกลงกันเรื่องเก้าอี้
อืม
นะครับว่าจะกระทรวงไหนกี่รัฐมนตรีตกลงกันอย่างเงี้ย แต่ของเยอรมันเนี่ยเขาตกลงกันคือนโยบายครับ เขาใช้เวลาแองเกลา แมร์เคิลครั้งสุดท้ายใช้เวลาตั้ง6 เดือนนะ ในการทำนโยบายของทุกพรรคที่หาเสียงให้กลายเป็นนโยบายร่วมกัน
อืม
แล้วก็ไม่มีนโยบาย พรรคใครพรรคมันต่อไปมีแต่นโยบายรัฐบาล
อืม
แล้วทุกคนตกลงนะแล้วผลักดันร่วมกันนะ ไอ้ของเราเนี่ยขั้นตอนแบบนี้ไม่มี นะครับมันมีแต่นโยบายที่ใช้หาเสียง ของใครของมัน นะครับแล้วพอมาเป็นรัฐบาลก็ต่างคนต่างทำตามที่ตัวเองหาเสียงไว้
ผลการเลือกตั้งของเยอรมนีจะไม่เพียงบอกว่าใครจะรับไม้ต่อจากอังเกลา แมร์เคิลแต่ยังบอกถึงนโยบายของเยอรมนีในอนาคต ชลันทร โยธาสมุทรข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน